ครับสวัสดีครับจากเพจร้านเตาเครป Byboy จังหวัดตาเลิศการช่างนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้พาพี่มาดูการสั่งทำครับชุดนี้จะเป็นเตาโอปันยากิหรือเตาขนมครกญี่ปุ่นนะครับเดี๋ยวมาชมกันเลยชุดนี้จะพิเศษก็คือลูกค้าสั่งเป็นตัวฝาครอบปิดเพิ่มเตารุ่นนี้ลูกค้าบอกว่าจะเอาไปทำขนมถังแตกขนาดจิ๋วก็คือปกติแล้วเราจะเห็นขนมถังแตกที่เป็นขนาดห้านิ้วนะครับตัวนี้ก็จะเป็นขนาดขนมถังแตกที่ขนาดจิ๋วลงก็คือประมาณแปดเซนติเมตรเพราะเส้นผ่าศูนย์กลางเขาเล็กลง เป็นเป็นขนมถังแตกจิ๋วครับแล้วก็พร้อมฝาปิด ฝาตัวนี้ก็จะเป็นสแตนเลสทั้งตัวครับ ความสูงของฝาก็หนึ่งนิ้วครับ เขาจะครอบกับตัวพิมพ์พอดีเลย สามารถยกเข้ายกออกได้หรือพลิกจับฝั่งใดฝั่งหนึ่งก็ได้ครับ ประมาณนี้ ตัวพิมพ์ของเขาครับจะเป็นตัว อ่า เคลือบเทฟลอนมาอย่างดีเลย แบบนี้เลยเงาเงา ขนมไม่ติดกระทะครับ ส่วนตัวเตาก็จะเป็นสแตนเลสครับพร้อมท่อแก๊สสามท่อ สามารถปรับวาล์วแก๊สได้ทั้งสามวาล์วเลย เวลาเราจุดจุดแก๊สก็สามารถจุดได้ทางช่องข้างครับ จะมีตัวช่องเปิดปิดไฟให้ ก็ประมาณนี้ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจเตาบาร์บีคิวหรือเตาถังแตกจิ๋วรุ่นนี้สามารถทำได้เหมือนกัน ก็สามารถทักเข้ามาสอบเพจสอบถามได้เพจเฟซบุ๊กเตาเครป Byboy จำกัดตาเลิศการช่างครับ